สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม เอาวันนี้แล้วก็พามาดูสวนหญ้าที่เรา ได้ไลฟ์สดผลไม้ไปในตอนเช้านะครับ อันนี้นะครับสวนหญ้านะครับ ที่เราได้ซื้อนะครับไว้ปลูกนะครับ
ยาวและหนามากค่ะพี่ๆโอเคตะอ้วนขับรถไปก่อนเลยค่ะเดี๋ยวน้องนิกถ่ายสวนหญ้าให้ดูก่อนนะคะก็สวนหญ้าสวนนี้นะคะที่น้องนิกได้ไลฟ์สดไปเมื่อเช้านะคะมีคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวตาแป๋วเข้ามาช่วยสนับสนุนสวนหญ้านะคะแล้วก็แม่ยุ้ยนะคะสนับสนุนปิดให้ที่เหลือทั้งหมดอีก เจ็ดพัน คะแนนนะคะขอบพระคุณแม่ยุ้ยมากๆเลยนะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ท่านเมตตาสนับสนุนสวนหญ้าให้กับครอบครัวตาแป๋วแหววนะคะวันนี้เรามีคะแนนแล้วเราก็มาตัดเลยค่ะพี่ๆเป็นสวนหญ้าเป็นหญ้าเนเปียนะคะ ทางไปวังทะลุค่ะแต่ยังไม่ถึงวังทะลุค่ะพี่ๆ อ่าเป็นทางไปวังทะลุแต่ยังไม่ถึงวังทะลุนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะพี่ๆดูค่ะ อันนี้น้องนิกกับลุงอ้วนมาตัดประมาณสี่โมงเย็นนะคะ แดดยังแรงอยู่ค่ะแต่ว่ามันอยู่ที่โล่งมันสบายอะค่ะพี่ๆมันเย็นดีนะคะ เนี่ยค่ะ ดูค่ะ หญ้าหนาแล้วก็สูงเท่ากันหมดเลยสูงประมาณสองเมตรห้าสิบขึ้นไปค่ะพี่ๆ เดี๋ยวค่ะ อ่าตัดกันต่อค่ะ พ่อควานเสือกับเอ่อน้องควาน ผ่านมาพอดีนะคะช่วยกันเลยค่ะ ช่วยกันจะได้เสร็จไวๆเพราะว่า ตอนนี้อากาศร้อนมากค่ะพี่ๆไม่มีแดดแล้วแต่ว่าเอ้ยขออภัยค่ะไม่มีฝนแล้วแต่ว่าอากาศร้อนมากนะคะ ก็ช่วยกันเลยนะคะตอนนี้ นี่พรุ่งนี้นะคะมีข่าวดีคุณปู่ทองใบจะออกเดินใส่ชุดด้วยนะคะพี่ๆ ตอนเช้าหรือตอนเย็นคะ ตอนไหนคะลุงอ้วน
ถามพ่อควานครับผม
ยังไม่แน่ใจต้องรอดูสภาพอากาศฝนฟ้าอากาศก่อนนะคะพี่ๆ ก็ เนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นนะคะ เพราะว่า บางทีอาจจะฝนมาตอนเช้าหรือบางทีอาจจะฝนมาตอนเย็นอย่างนี้เนาะพี่ๆค่ะ แล้วพี่ๆดูนะคะว่าหญ้า ต้นสวยแล้วก็ สูงเท่ากันเลยนะคะประมาณสองเมตรกว่าใช่ไหมคะเนี่ย สามเมตรเกือบสามเมตรใช่ใช่
ปลูกแบบพอดีเลยนะครับ
โอ้
ไว้ปลูกให้
ยอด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 กินก็ดีลำต้นปลูกก็เกิดขึ้นดีใช่ไหมคะแบบนี้เนี่ย
ใช่ครับ
อ่ะเปิดมุมกว้างให้พี่ๆดูเลย ดูค่ะพี่ๆอันนี้คือหญ้าสวยมากนะคะ หญ้าของเอ่อ ที่เราได้ซื้อมานะคะพี่ๆไลฟ์สดวันนี้นะคะ <laughs> อ่า นี่ก็ช่วยกันเดี๋ยวให้พี่ๆดูใกล้ๆค่ะว่า เป็นอย่างไรนะคะเป็นกอขึ้นเลยนะคะพี่ๆหญ้าสวนนี้สวยจริงอะไรจริงค่ะ เขาผ่านมาพอดีก็เรียกมาช่วยกันเลยนะคะ โอ้สวยจริงๆค่ะดูค่ะพี่ๆ เกือบเกือบสามเมตรได้เลยอะค่ะ เกือบบางต้นก็สามเมตรกว่านะคะ น้องนิคขอนั่งหลบแดดก่อนแล้วกันค่ะเพราะว่า แดดมาแรงจริงอะไรจริงนะคะตอนนี้ <laughs>
บัดอ้อขึ้นเลย
มาเลยมาเลย ลุงอ้วนจู้จู้ <laughs> อันนี้ลำต้นตรงไหนที่ลูกไม่กินเราก็จะได้เอาไปปลูกนะคะพี่ๆ เป็นอาหารให้กับลูกๆใน รอบต่อไปค่ะ
นึงไปกันเนาะ
ให้พี่ๆดูบรรยากาศค่ะ ถ้ามาตอนนี้ประมาณหกโมงเย็นเนี่ยจะโอเคมากเลยนะคะไม่ค่อยร้อน แต่แต่มันแต่มันก็เย็นนะคะมันอยู่ข้างนอกเขาเนาะ ช่วยกันตัดอย่างเต็มที่ค่ะ ลำต้นสวยมากนะคะพี่ๆนะคะ เด็กๆกินดีนะคะอย่างเงี้ย เด็กๆกินดีมากแล้วก็บวกกับ เอ่อลำต้นสวยไม่มีกลิ่นเหม็นอึไม่มีกลิ่นเหม็นแบบ อึช้างฉี่ช้างอะไรต่างๆเงี้ยค่ะ คือลูกๆจะกินได้ดีมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บบรรยากาศต้นพุทรามาให้แต่ว่ายังไม่มีลูกค่ะพี่ๆ <laughs> อันนี้บรรยากาศถ้าเลยไปตรงนี้อีกประมาณ กิโลกว่านะคะก็จะถึง วังทะลุแล้วค่ะพี่ๆ ไม่ไกลนะคะไม่ไกลค่ะ เนี่ยค่ะก็เป็นเอ่อเส้นทางไปวังทะลุนะคะ ตรงนี้ก็เชื่อเลยว่าพี่ๆหลายๆท่านน่าจะรู้จักวังทะลุนะคะเนี่ยค่ะ ปีที่แล้วน้ำท่วมหนักมากค่ะ มาปีนี้ก็ฝนมาดีแต่ก็ขอให้ไม่ท่วมแล้วกันเนาะ ให้เราได้ทำนา มีข้าวนะคะ นี่ค่ะ ไอตอนปีที่แล้วตรงนี้เนี่ยท่วมหมดเลยนะคะพี่ๆ อันนี้ปีที่แล้วนะคะหมายถึงปีที่แล้วตรงเนี้ยท่วมหมดเลยค่ะ ที่น้องนิกได้มาไลฟ์สดให้พี่ๆชมแต่ว่าปีนี้น้ำไม่ท่วมนะคะโชคดีมากเลยค่ะ บริเวณตรงนี้จะเป็นบริเวณที่แบบ ที่ลุ่มอะค่ะพี่ๆนะคะเวลาฝนมาก็จะ พายุมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่วมง่ายนะคะ ก็จะมีป้ายหมู่บ้านช้างมาตากลางอีกหนึ่งกิโลเมตรนะคะบอกทาง นี่ก็หญ้าที่เราไปตัดมาเมื่อกี้ค่ะพี่ๆเอามาให้ลูกๆนะคะ โอ้โหต้นสวยยาวเลยค่ะ มาดูน้องนางรีวิวแบบตัวจริงเสียงจริงนะคะว่า ชอบหญ้าสวนนี้หรือเปล่าค่ะพี่ๆอืมใช้เท้าเหยียบช่วยค่ะ โอเคถือว่า love love นะคะ love love นี่ค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆจ๋าทุกๆท่านนะคะที่เมตตาน้องนางกับพ่อจ๋านะคะให้สวนหญ้าน้องนาง นะคะกับพ่อจ๋าได้กินนะคะสวนหญ้าสวนนี้ก็เราจะเก็บต้นไว้ปลูกด้วยนะคะอาจจะหมดเร็วหน่อย เพราะว่าบางต้นที่มันแข็งๆก็จะเอาไว้ปลูกนะคะพี่ๆ เนี่ยค่ะดูค่ะ น้องนางก็จะเลือกกินยอดซะก่อนนะคะแต่ว่าใบลำต้นเขากินนะคะแต่ถ้าลำต้นไหนที่มันแก่จัดจริงๆเขาก็ไม่กินนะคะพี่ๆกินเอาแต่ใบนะคะ นี่กินยอดก่อนค่ะเริ่มต้นจากยอด เหมือนลูกนางจะรู้เลยว่าตรงไหนอร่อยที่สุด <laughs> กินตรงนั้นก่อนเดี๋ยวพ่อจ๋าแย่งนะคะ ตอนนี้หกโมงกว่าเกือบจะหนึ่งทุ่มแล้วค่ะพี่ๆก็จะมืดๆหน่อยตรงนี้ก็ ปรับแสงเอาอาจจะไม่ค่อยชัดต้องขออภัยด้วยนะคะ ส่วนห้องลูกนางวันนี้เก็บรายละเอียดข้างในพรุ่งนี้ได้ฉาบแล้วจ้าพี่ๆพรุ่งนี้ได้ฉาบแล้วนะคะวันอังคารพรุ่งนี้ ได้เริ่มฉาบแล้วจ้าวันนี้ก็เก็บรายละเอียดต่างๆนะคะหน่อยนึง พรุ่งนี้ก็เอ่อได้ ได้ฉาบ ฉาบเสร็จปุ๊บก็จะ ไม่รู้เขาจะทาสีก่อนหรือว่าจะปูกระเบื้องก่อนนะคะหลังจากฉาบเสร็จนะคะก็ต้องรอดูช่างเขาอีกทีหนึ่งเนาะพี่ๆค่ะ ยังไงหนูจะมาอัปเดตทุกวันเลยนะคะว่า วันนี้ถึงไหนแล้วพรุ่งนี้ถึงไหน เป็นอย่างไรบ้างนะคะเนาะ โอ้รู้สึกว่าน้องนางกับพ่อจ๋าก็เลิฟสวนนี้นะคะ ด้วยความที่สวนอยู่ห่างไกลจากน้องช้างนะคะแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นอับอึของน้องช้างนะคะก็ ทำให้เด็กๆกินได้ กินได้อย่างดีเลยดูค่ะพี่ๆเขาก็ กินได้หมดเลยนะคะไม่เหม็นไม่ขิวนะคะแต่ถ้าเป็นสวนที่มัน เอ่อมันมีกลิ่นอึของน้องช้างเนี่ยเขาจะจับแล้วเขาจะโยนเลยนะคะพี่ๆเพราะว่า ช้างส่วนส่วนมากเลยนะคะจะไม่กินหญ้าที่มันเหม็นอึนะคะอ่าแต่ว่าถ้าช้างเชือกไหนกินง่ายก็ง่ายนะคะแต่ว่าถ้าเป็นลูกตาแป๋วกับพ่อจ๋าเนี่ยเขาจะไม่กินเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ความน่ารักของเด็กๆยามเย็นๆนะคะ ทางนี้ทั้งนั้นก็ขาดไม่ได้เลยลืมไม่ได้เลยขอบพระคุณพี่จ๋าทุกท่านที่เมตตาให้กำลังใจส่งกำลังใจช่วยซื้อสวนหญ้าให้กับพ่อจ๋ากับลูกสาวตาแป๋วนะคะขอให้พี่ๆมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านเลยค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ